สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับผม ครับวันนี้เรามาเหมือนเดิมกันนะครับผม พยากรณ์คลิปรายเดือน ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเกณฑ์มีเหตุการณ์อะไรจะเกิดกันอีกบ้างนะครับผม ส่วนตารางของเราประจำเดือน ก็นี่นะครับผม ของเดือนเมษายนนะครับผม ดาวศุกร์ก็มีการย้ายจากตำแหน่งตัวนี้ขึ้นไปตำแหน่งตัวนี้นะครับผม ดาวศุกร์ของเราก็ไปอยู่ตรงนี้ปึ๊บ วันที่ สิบสาม วันสงกรานต์ไทยนะครับผม ก็เป็นปกติที่ดาวอาทิตย์นั้นจะต้องโคจรกลับมาอยู่ที่ลัคนาของเขาเอง ดาวอาทิตย์นะครับผม หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบสอง ดาวเกตจากตำแหน่งนี้ ก็ย้ายมาตำแหน่งนี้นะครับผม ดาวเกตดาวเก้าเราตำแหน่งนี้ปุ๊บ ดาวเสาร์ของเราได้อยู่ในตำแหน่งนี้อยู่แล้ว หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบสาม ดาวอังคารจากตำแหน่งตรงนี้ก็ได้ย้ายขึ้นไปในตำแหน่งนี้นะครับผม ก็จะมีตรงนี้แล้วก็มีราหูอยู่ของเก่าปุ๊บวันที่ ยี่สิบหก ดาวศุกร์ที่ย้ายมาตรงนี้ ก็มาเข้าในตำแหน่งนี้นะครับผม ดาวศุกร์ของเราก็เข้าตำแหน่งนี้มาละ มาอยู่ที่ลัคนาราศีเมษนะครับผม ส่วนหลังจากนั้น อ่ะอันใหญ่ที่สุดเลย สามสิบ เมษายนนะครับผม ดาวพฤหัสของเราจากในราศีเมษ ดาวพฤหัสเราก็ย้ายมาในตำแหน่งนี้ มาเจอกับปึ๊บ ดาวมฤตยูที่อยู่ในตำแหน่งนี้อยู่แล้ว เดือนนี้ก็จะออกเป็นรูปนี้นะครับผม ส่วนเดือนที่แล้วก็เซอร์ไพรส์ดีเหมือนกันนะครับผม ที่มีดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งนี้ ดาวอามดาวเกต ดาวราหู ดาวพุธ อ่ะผมลืมใส่ดาวพุธไปตรงนี้ ดาวอามดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม ก็อย่างที่เห็นเหตุการณ์บ้านเมืองกันไปกันนะครับผม ดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งธาตุลม การเรื่องของการพูด เรื่องของการ present ดาวอังคารเจอคู่ศัตรู ดาวเสาร์ในตำแหน่งนั้น ฝีมือพอกัน เล่นอะไรเล่นสงครามประสาท สงครามน้ำลาย เล่นเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ต่างๆนานา ส่วนที่ผ่านมาดาวอาทิตย์ได้อยู่ในตำแหน่งนี้กับดาวราหูก็เป็นเรื่องลักษณะของการต้องสอบสวนว่าอะไรความจริงเป็นอย่างไร ก็พอดาวอังคารก็อย่างที่บอกช่างหรือผู้ที่อยู่ในเครื่องแบบตำรวจทหารต่างๆ ที่ท่านดูทีวีแล้วมันเกิดขึ้นนะครับผม ก็ศัตรูกันท้ายที่สุดก็วิ่งเข้าไปอยู่ในตำแหน่งของวินาศก็คือพักผ่อน ต้องหยุดไปก่อน เพราะว่าในตำแหน่งวินาศเมืองก็คือ เป็นเรื่องของโรงพยาบาลเป็นเรื่องของการพักผ่อนรักษาการอยู่เงียบๆในห้องเล็กๆก็คือพักผ่อนไม่ต้องทำงาน ก็ตามดวงเมืองที่เห็นกันนะครับผมส่วนเดือนนี้ มีเกณฑ์อะไรอย่างไรบ้างนะครับผมของแต่ละราศีเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับผมผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งกด subscribe ให้เป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆท่านด้วยครับ ครับมาพบกับการพยากรณ์กันนะครับผมชาวราศีกรกฎประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับผม สำหรับราศีกรกฎนั้นช่วงนี้ดาวก็ขยับขยับเต็มไปหมดเลยนะครับผม ส่วนหนึ่งก็อยู่ในภพมรณะ ภพ สุภะและก็ภพกัมมะนะครับผมโอเคในภพมรณะนั้นครับผมมีดาว อังคารกับเสาร์อยู่ อยู่กันเกือบจนถึงสิ้นเดือนนะครับผม เหตุการณ์มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอ่ะอังคารกับเสาร์คู่ศัตรูกัน อยู่ในธาตุลมนะครับผมก็เหตุการณ์ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดเพราะเป็นธาตุลม ระหว่างใครกับใครครับมันเป็นคู่ศัตรูสามกับเจ็ดกันนะครับผม ก็ปัญหาของใครที่ลักษณะ ชาวราศีกรกฎที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ ก่อสร้างสถาปนิกลักษณะแบบนี้จะมีลักษณะของ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นระหว่างศัตรู เข้ามาเจอกันและจะมีคำพูดที่จะมีปัญหาซึ่งกันและกันนะครับผมก็ให้ระวัง งานการเกี่ยวกับเรื่องของก่อสร้างเกี่ยวกับเรื่องของ สถาปนิกเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรรมลักษณะอะไรแบบนี้หรือลักษณะของยวดยานก็เช่นเดียวกันจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับผมให้ระวังปากเสียงกันเกิดขึ้นเพราะว่าจะมีเกณฑ์ของศัตรูเข้ามา ทำเกิดเกิดปัญหาตรงนี้กันเกิดขึ้นได้นะครับผม ครับต่อมาในภพของภพสุภะนะครับผมภพสุภะนั้นโหดาวเพียบเลยนะครับผมแปด สี่ หก หนึ่ง เก้านะครับผมเต็มไปหมดเลยปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับผมภพสุภะ ตรงนี้นะครับผมก็คือภพอะไรเอ่ยภพธาตุน้ำนะครับผมภพธาตุน้ำสุดท้าย เป็นภพมรณะภพวินาศก่อนจะเข้า สิ่งที่เริ่มต้นขึ้นใหม่นะครับผม มรณะก็หมายถึงตีจากตายจากกันไปละอันสุดท้ายอวินาศนะครับผมอันสุดท้ายจะตายจากจะจบกันไปละ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างคู่ศัตรูใหญ่ที่สุดก็คือแปดกับสี่ราหูกับพุธนะครับผม งานจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารข้อมูล ต่างๆนานาตอนนี้มีเต็มไปหมดเลยเพราะว่ามีทั้งเก้าทั้งคู่ธาตุน้ำเข้ามาผสมด้วยงานเยอะงานล้นมือต้องรีบทำให้เสร็จนะครับผมให้เจ้านาย ให้เรียบร้อยเพราะว่างานเข้ามาเป็นจำนวนมากมายงานเอกสารเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นบัญชี รายรับรายจ่ายเอกสาร รู้เกี่ยวกับเรื่องของทนายความอะไรต่างๆนานา ความต่างๆนานาเพื่อจะให้จบเต็มไปหมดในช่วงเมษายนนี้จนถึงต้นต้นพฤษภานะครับผม ฉะนั้นรีบปั่นรีบทำให้เสร็จนะครับผมเพราะงานเต็มไปหมดเลยอย่ามัวแต่เที่ยวอย่ามัวแต่ สาดน้ำกระจนลืม ภารกิจที่สำคัญนะครับผม งานเหล่านี้อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของงานนะครับผมลองมองเป็นอีกลักษณะหนึ่งแปด เก้า สี่นะครับผมแปด เก้าของเราราหูเต็มองค์กันแล้วลักษณะของสิ่งที่จะเกิดคือ ราหูมาอันธพาลมาเกิดขึ้นให้ระวังเรื่องอะไรเรื่องของภพสุภะผู้หลักผู้ใหญ่อย่าไปโต้เถียงนะครับผมอย่าไป ทะเลาะกับเขาเกิดขึ้นอย่าไปมีอารมณ์ อะไรพวกนี้เกิดขึ้นได้นะครับผมเพราะเป็นลักษณะของเกิดอารมณ์โต้เถียงทำให้เสียชื่อเสียงเกิดขึ้นได้นะครับผมก็มีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน อ่ะต่อมานะครับผม หลังจากนั้นพอเลยกลางเดือนปุ๊บดาวอาทิตย์ก็ได้ย้าย ดาวศุกร์ก็ได้ย้ายไปอ่ะทุกอย่างเหมือนจะส่งส่งลงแต่ ดาวอังคารได้จากที่ภพมรณะภพมรณะได้ย้ายขึ้นมาปุ๊บก็ยังคงเกิดคู่วิวาทะขึ้นอยู่ดีนะครับผมก็ให้ระวังเช่นเดียวกันครับผม วาทะการพูด กันแรงๆการพูดกันไม่ค่อยดีก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับผม ต่อมา ในภพกัมมะกัน ตอนนี้มีดาวหนึ่งดาวอาทิตย์ดาวศุกร์กันขึ้นมาแล้วก็ดาวพฤหัสเตรียมย้ายออกถ้าเรามองเป็นพฤหัสย้ายออกไปเลยก็ได้ครับเพราะว่ามันมาในช่วงสามสิบอยู่แล้ว มีเลขมีดาวอาทิตย์กับดาวหกนะครับผม สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับผมงานนี้ ตอนนี้เข้ามาในภพลัคนาโลกอันใหม่เรามาเริ่มสิ่งใหม่ๆกันละแสดงว่างานนั้นจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น มีสิ่งที่จะทำให้ รู้สึกเย้ายวนใจเริ่มใหม่อยากเป็นเรื่องของโปรเจกต์งานใหม่ อยากจะมีเงินจะได้มีลาภผลมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่ามีดาวศุกร์เข้ามาด้วยเป็นลักษณะของการลงทุนก็ได้ลงทุนกันเป็นกลุ่มเป็นคณะเกิดขึ้นนะครับผม ครับการลงทุนเหล่านี้ต้องมีหุ้นส่วนอ่ะฉะนั้นราศีกรกฎนะครับผม มีเกณฑ์ที่จะเริ่มไปทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ทำสิ่งที่มันรวมกันหลายๆคนแล้ว หุ้นหุ้นหุ้นกันปุ๊บอ่ะมีโปรเจกต์ใหม่ที่จะไปลงทุน ทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของงานเกิดขึ้นนะครับผมในช่วงหลังกลางเดือนเป็นต้นไป ครับผมส่วนต่อมา ต้องให้ระวังเหมือนเดิมว่า เพราะว่าพระอาทิตย์ในตำแหน่งราศีเมษนั้นก็มีแล้วก็อยากมีอีก เคยทำแล้วก็อยากทำอีก อันนี้ก็คือโปรเจกต์อะไรที่คล้ายๆเดิม ซ้ำๆเดิม อาจจะแตกยอดแตกหน่อออกมา แต่ดาวศุกร์ของเรานั้น ที่เห็นเลยก็คือดาวศุกร์มาเข้าภพไฟ น้ำมาเจอไฟ ในลักษณะนี้นะครับผม เพราะว่าน้ำเป็นเรื่องของเงินมาเจอไฟปุ๊บเผาแรงมาก การลงทุนนั้นต้องใช้เงินจำนวนมาก เงินที่มีอาจจะหมดไปเลย เหลือเพียงนิดๆหน่อยๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นยังไงถ้าการลงทุนนั้นเป็นสิ่งที่ ลุยแล้วดีก็ลุยกันไป การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับผม ดูให้รอบคอบ ดูให้ ถี่ถ้วนแล้วค่อยลงทุนนะครับผม ส่วนต่อมาในภพลาภะของเรานั่นเอง ภพลาภะของชาวกรกฎนั้นคราวนี้ ดาวพฤหัสนั้นเข้ามาในวันที่ สามสิบ นะครับผม ก็จะมีกลายเป็นดาวพฤหัสนั้นเข้ามาอยู่ในธาตุดิน ดินแข็งมาเจอดินอ่อนมาเพาะปลูกกันละ ตอนนี้เป็นดินเพาะปลูก แสดงว่าอีกหนึ่งปีเต็มๆ มีอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นในภพลาภะตัวนี้กัน ภพลาภะตัวนี้ถ้าเกิดเป็นชาวราศีกรกฎ แล้วก็ลองตีไปเลยว่า ห้า คืออะไรนะครับผม ห้า คือความรู้กฎหมายศีลธรรม พระสงฆ์ ครูอาจารย์ต่างๆเหล่านี้นะครับผม เรื่องของการปกครอง งานเหล่านี้นะครับผม จะสร้างคุณประโยชน์ สร้างความเด่นให้ ชาวราศีกรกฎในภพลาภะไปลงทุนอะไรเกี่ยวกับพวกนี้ จะเกิดผลลัพธ์ที่ดีนะครับผม พอลองมี ลักษณะของพฤหัสกับมฤตยูเกิดขึ้น อีกอย่างหนึ่งลงทุนทางไกลนะครับผม ค้าขายแดนไกล ลักษณะของซื้อมาขายไปแดนไกล จะเกิดผลประโยชน์ให้ลาภะลาภผลที่ดีแก่ ชาวราศีกรกฎ พอมองเป็นลักษณะของอะไรบ้างอ่ะสายมู ความเชื่อลักษณะแบบนี้จะก่อให้เกิดลาภผลเช่นเดียวกันนะครับผม โอเค อันนี้นะครับผมเป็นเกณฑ์คร่าวๆนะครับผมสำหรับเมษายนนะครับผมของชาวราศีกรกฎครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านครับ ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการพยากรณ์ราศีนะครับผมประจำเดือนเมษายนนะครับผมปีนี้นะครับมหาสงกรานต์นะครับผมเดินทางเที่ยวกันให้สนุกสนานนะครับผมพักผ่อนหย่อนใจเยี่ยมบ้าน ดูแลบ้านกันนะครับผมเจอครอบครัวกันขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับผมช่วงสงกรานต์นี้เรื่องของการฤกษ์ยามเรื่องของการดวงมันมีการเปลี่ยนกันแน่นอนนะครับผมในช่วงสงกรานต์เพราะปีมีการเปลี่ยนนักกษัตริย์กันเกิดขึ้นนะครับผมก็อะไรที่ดีๆก็ ขอให้มันมานะครับผมสำหรับบางคนอะไรที่ร้ายๆก็ให้มันจบไปนะครับผมเริ่มกันใหม่นะครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อในเดือนหน้านะครับผมอะไรไม่ดีจังหวะอะไรไม่ดีของราศีไหนเดี๋ยวเราก็บอกกันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมไปทำบุญดาวพฤหัสอย่างที่เราบอกกันไว้นะครับผม สะเดาะเคราะห์ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอะไรดาวพฤหัสนะครับผมอ่ะเป็นเรื่องของสงฆ์เป็นเรื่องของการศึกษาเป็นเรื่องของพยาบาลนะครับผมทำบุญอุปกรณ์การศึกษา อุปกรณ์ของโรงพยาบาลนะครับผมอุปกรณ์การแพทย์ ทำบุญกับศาสนานะครับผมสร้างหลังคาโบสถ์อะไรกันอย่างนี้นะครับผมสร้างพระเพื่อเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงกันให้ทุกท่านนะครับผมผมก็แนะนำอันนี้นะครับผม สำหรับท้ายนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับให้เป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆท่านด้วยนะครับผม ผมลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีปีใหม่เมษายนครับสวัสดีครับ